บายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ เมนูออกไทยๆแหน่จักหน่อยได้จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนอาหาร เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อว่า เฮ็ดแต่กับข้าวลาวแต่กับข้าวลาวเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ออนมาเฮ็ด น้ำพริกกะปิจ้า มีทอดปลาทูจ้า แล้วก็ทอดไข่ใส่ผักสะอม ใส่ผักสะอมแล้วก็ทอดบักเขือจ้ะพี่น้อง ผักกับเฮาก็สิมีบักแตงบักเขือ บักแข้งบักถั่วนี่แหละจ้ะพี่น้อง กับข้าว อยากเป็นอาหารไทยนิดนึงเนาะจ้ะมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ออนก็ขอบคุณพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเลยจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า ก็มีแต่พี่น้องเฮานี่เนาะไปมาหาสู่กัน เจ้ามาหาข่อยข่อยไปหาเจ้าแหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นกับมาออนก็สิไปหาเพิ่นก็รอท่าออนนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเนาะจ้ะ ออนก็ดีใจหลายเมื่อไรบ่ได้ลงคลิปก็คิดฮอดพี่น้องแหละจ้ะพี่น้อง หาคลิปมาลงแหละพอได้ปากได้เว้าได้คุยเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆป้าๆน้าอาเด้อจ้าที่เพิ่นมาให้กำลังใจเนาะจ้ะออนก็ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจ เฮ็ดให้ออนมีกำลังสู้ต่อไปจ้ะพี่น้อง ออนก็ขอขอบคุณหลายๆเลยสำหรับกำลังใจที่ให้ออนมาจ้าออนก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ พวกพี่ๆเพิ่นก็บางบางคนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดช่องดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเข้ามาให้เป็นกำลังใจออนก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นเจริญ ดึงรุ่งเรืองเนาะให้พี่ให้เพิ่นมีเงินมีคำมี ทองดังไดเทมาเลยจ้าที่เพิ่นมาให้กำลังใจออนเนาะ พวกพี่ๆเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดช่องดอกแต่เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจเฮาเฮ็ดให้เฮาสู้ต่อเนาะเพิ่นก็หอบสาดไปหาเบิดทุกบ้านนะจ้าพี่น้องบ่แม่นว่าแต่มาบ้านออนดอกจ้าพี่น้องเพิ่นก็ไปหาเบิดทุกคนนะจ้า ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นมาให้กำลังใจเนาะ สำ สำหรับคลิปนี้ออนก็เฮ็ดเมนูแบบไทยๆเนี่ยจ้ามาสู่พี่น้องกิน จ้า นี่แหละจ้าพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ ก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้าพี่น้องตอนเฮ็ดออนออนจะบ่ให้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเพราะว่า อ่า ลูกก็ให้แน่ออนก็ย้านพี่น้องรำคาญเนาะออนก็เลยบ่ บ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้องมาถ่ายตอนเฮ็ดแล้วเลยจ้าพี่น้อง นี่ กับข้าวมื้อนี้ก็สิออกแบบไทยๆจ้าสำหรับคลิปนี้ออนก็จะฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเนาะ ออนก็ บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องมีแต่ คำอวยพรนี่แหละจ้าให้ให้พวกพี่ๆป้าๆน้าอาพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะจ้าที่มาให้กำลังใจที่มาคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจออนก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย